ช่วง108เมนูวันนี้นะคะวุ้นพาคุณผู้ชมมาทานอาหารอร่อยๆกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าถ้าคุณผู้ชมมาร้านนี้นะคะ อาจจะได้กระทบไหล่กับเหล่าบรรดาเซเลบก็ได้ เพราะว่าร้านนี้นะคะ หุ้นส่วนของเขาเนี่ยก็มีดาราหลาย ๆ คนเลย จะมีใครบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับหนึ่งในนั้นกันเลยดีกว่าค่ะ กับร้านนี้ Ying Yang ค่ะ
Horses by lots of different men, and I say liberate your sons and daughters.
คืออะไร สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ร้าน Ying Yang ครับคุณวุ้นเส้นครับ
วันนี้นะคะก็อยู่กับคุณอาร์ตนะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนนะคะของร้าน Ying Yang นั่นเองซึ่ง
แล้วก็เป็น GM ด้วย
GM ด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งที่นี่ไม่ได้มีแค่อาร์ตคนเดียว มีหุ้นส่วนที่เป็นแบบคนในวงการด้วย
ถูกครับ
มีใครบ้างคะ
ใช่ครับมีพี่นัทมีเลียพี่อ้ำอธิชาติแล้วก็คุณอ้นรังสิตนะครับ
อ๋อโอเคเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ละคนวุ้นว่างานก็เยอะมาก
ครับผม
แล้วแต่ละคนเนี่ยมารวมตัวเปิดร้านกันได้ยังไงอ่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นรู้จักกันมาบ้างทำงานด้วยกันแล้วก็มีความชอบในการทานอาหาร
อืม ค่ะโอ้โห
ก็เลยมา รวมตัวกัน
เรียกได้ว่ามีไลฟ์สไตล์แล้วก็ความชอบที่เหมือนกันก็เลยมารวมตัวกันได้เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันที่โต๊ะต่อดีกว่า
ใช่ครับ ใช่
ไปดูหน้าตาอาหารด้วยว่าเป็นยังไงไปค่ะ
ได้ครับ ได้ครับโอเค ไปกันเลยครับนี่ทางนี้เลย
ตีอีกรอบปะ ช่วง108เมนู สนับสนุนโดย ซอสมะเขือเทศโรซ่า คัดคุณภาพจากไร่ถึงครัวคุณ Ying Yang กับอาหารแนวใหม่สไตล์ modern Asian ที่นำอาหารไทยมาประยุกต์ทำให้เพลิดเพลินไปกับอาหารเก๋ๆทันสมัย มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่ซ้ำใคร ภายในร้านการตกแต่งเป็นแบบศิลปะแนว cozy minimalist โดยเน้นการใช้โทนสีดำผสมผสานกับงานเซรามิกเนื้อสีขาวค่ะอาร์ตก่อนอื่นต้องถามถึงชื่อร้านนิดนึงนะคะสำหรับหยินหยาง
ครับ ได้ ฮะ
ทำไมถึงตั้งชื่อนี้อ่ะ
Ying Yang หยินคือสีดำหยางคือสีขาว
ใช่ อ่า
ทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากความสมดุลของสิ่งสองสิ่งอะไรเงี้ยก็เหมือนอาหารเหมือนกันคืออย่างถ้าเป็นอาหารร้อนมาเราก็ต้องมีความเย็นมีน้ำไปดับอะไรเงี้ยครับทำให้แบบว่า
อ่า ค่ะ อืม อ๋อ
พอเราทานเข้าไปในร่างกายปุ๊บมันก็เกิดความ
มันร้อนใช่ไหม
ใช่มันก็จะเข้ากันได้เป็นอย่างดี
แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเน้นเรื่องของราศีด้วยใช่ไหมเออที่นี่เจ๋งมากเลยเพราะว่าปกติเวลาเราทานอาหารเราก็แบบอ่ะอร่อยแล้วก็แค่ทานทั่วไป
ถูกครับผม ใช่ก็สั่งแบบว่าดูเมนู
แต่นี่แบบ
signature ว่าอะไรก็คือแค่นั้นใช่ไหมอันนี้คือแบบ
เออ จริงเหรอ
ของวุ้นเป็นแบบราศีอะไรครับ
คือทานราศีมีน คือทานแล้วจะดวงดีขึ้นหรือว่าอะไรคะ
อ่า
ได้อะไรบ้าง
คือจริงๆแล้วเนี่ยคือมันเป็นการดู character ของราศีของแต่ละราศีแล้วก็จับเป็นอาหารเซตเมนูแบบนี้ขึ้นมาอันเนี้ย
อ๋อโอเค นี่
เซตนี้คือของวุ้น
อ๋อโอเค
เป็นเซตเมนูของเขาครับ
แต่ตอนนี้ต้องถามถึงสไตล์ของอาหารที่นี่ว่าเป็นอาหารอะไรคะ
ได้ครับ จริงๆมันเป็นอาหารสไตล์เขาเรียกว่า Asian Modern Style ครับ
อืม Asian ก็เป็นไทย
คือเป็นลักษณะแบบเราดึงรากฐาน
ค่ะ
ความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละชาติเลยอย่างมีสิงคโปร์จีนไทยญี่ปุ่น
อ๋อ ไทย ญี่ปุ่น เออ
แล้วเราก็เอามาปรับให้มันเป็นรสชาติที่แบบเข้มข้นขึ้น
อ๋อ
ให้มันดูแบบว่ามี character เป็นสไตล์ Ying Yang
ดูไม่ธรรมดามากขึ้นว่างั้นเถอะ
ถูกครับ
Once upon a time, a few mistakes ago, I was in your sights, you got me alone.
เรายังไม่ได้กินเซตของเราดีกว่าเราจะกินอาหารที่แบบว่าอยู่ตรงหน้าเราตรงนี้
อ่า ได้เลยอันนี้นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์ของร้านคือเรียกว่า
ค่ะขออนุญาตใช้มือนะคะเพราะว่าล้างมือแล้ว
ครับผม ลาบเป็ด Ying Yang ครับ
อันนี้เป็ดใช่ไหม
ใช่
Back without me, without me, without me.
แต่รสชาตินี่ดั้งเดิม original ลาบเลยนะ
ชอบไหม
คือแบบว่าเป็นลาบแท้ๆเลยแต่ว่าเป็ดจะไม่ได้เป็นเศษเป็ดจะเป็นเป็ดเป็นชิ้นๆเลยแล้วก็ทานแล้วก็สดชื่น
ใช่ ไม่หกอะครับ ทานง่ายแล้วคือแบบว่าจึ๊บ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เรียกว่าเต้าหู้ป๊อปคอร์นครับเต้าหู้ญี่ปุ่นเอามาสับละเอียดนะครับเราเอาไปทอดแล้วก็
แล้วใส่ซอสอะไรอ่ะ
ซอสบ๊วยครับ
Trouble, trouble, trouble.
ก็คือ
อร่อยอะแต่ดูมีสุขภาพเพราะว่า
หาเป็นต้น
จริงๆของทอดนี่คนทานเข้าไปแล้วจะต้องแบบเอ้ยเลี่ยนน้ำมันนิดนึงแต่อันนี้นี่โหน้ำมันไม่เหลือ
ใช่ พิเศษสำหรับคุณวุ้นเส้นเลยนะครับก็คือจะเป็นเมนูสำหรับราศีของคุณวุ้นเส้น
แนะนำนิดนึงอันนี้อะไร
ตัวแรกนี่ก็คือจะเป็นข้าวผัดเจครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงต้อง
ครับ
ช่วงนี้ต้องกินร้อนช้อนกลางนะคะเพื่อความสะอาดของเราเราก็จะใช้ช้อนกลางนะคะดูดี
ครับ ดีครับเดี๋ยวผมจะขอทานด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ มีความแบบว่าเข้มข้นขึ้นมาต่อไปดีกว่านะคะอ้าวอาร์ตเกิดราศีมีนเหรอมากินของเรา
ฮะ มีนไม่เป็นไร
<laughs> จานต่อไป
<laughs> เพื่อนกันโอเค อันนี้ก็จะเป็นมะเขือยาวผัดเต้าเจี้ยวครับ
Je weet, je bent er maar voor even. Loop te fluiten, je gaat ervoor. De tijd staat niet stil.
คือมันจะเป็นเหมือนอาหารไทยเนี่ยแหละแต่ว่ามีส่วนผสมแบบความเป็นจีนนิดนึงเข้าไปด้วยใช่ไหม
ฮะ ใส่ใบโหระพาเนี่ยมันก็แบบเข้ากันได้ดี
ใช่ไม่เผ็ดด้วยนะคะ
ปีกไก่
ว้าว
ผัดกับซีอิ๊วนะครับ
โหซีอิ๊วนี่ต้องเข้มข้นมากๆ
ฮะ
Vanavond leef ik me weer.
มันก็จะเหมือนเป็ดพะโล้เนาะแต่ว่ามันจะอย่างที่อาร์ตบอกว่าจะทำทุกอย่างให้เข้มข้นขึ้นให้อร่อยมากยิ่งขึ้นด้วยอันนี้ก็ยังไม่หมดมีซุปอันนี้ด้วย
ฮะ ใช่ครับ อันนี้เป็นซุปไก่ฉีกครับผม
ซุปไก่ฉีก
Ollie Merce True Lad, Whistle Kicks.
อันนี้ต้องแอบใส่อะไรอีกแล้วที่เราไม่รู้
แอบใส่ความจริงใจและความ
<laughs>
ใส่ใจครับ
อันนี้โอเคต้องใส่อยู่แล้วนะคะแต่ว่าที่นี่เนี่ยรสชาติมันแบบเหมือนไม่ธรรมดามันจะมี
โอเคปะ <laughs> อืม
ความหอมของอะไรสักอย่างที่ทำให้อาหารน่าสนใจมากขึ้น
ครับเนื้อสันในผัดกับซอสพริกไทยดำครับ อืม
With me, I know that you're somewhere.
มันมีความหอมของพริกไทยมากๆหอมเด้งขึ้นมาเลยและที่สำคัญเนื้อแบบคือคัดมาแล้วอ่ะเนื้อนุ่มจริงๆเลยนะคะ
ใช่ อืม อืม ใช่
อร่อยขนาดนี้อาร์ตต้องถามวิธีทำนิดนึงว่าทำยังไงจ๊ะ
เครื่องเคียงเครื่องปรุงเนี่ยมาผัดก่อนผัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ใส่เนื้อเข้าไป ใส่เนื้อไปเสร็จปุ๊บเนี่ยที่สำคัญก็คือขาดไม่ได้คือซอสพริกไทยดำ
อ๋อแล้วก็ผัดให้เข้ากัน
ใช่ ใช่ครับ
นี่นะคะเอาเป็นว่าตอนนี้อย่างที่อาร์ตบอกไปนะคะว่าเราไม่ได้มีแค่ของคาวเท่านั้นของหวานก็มีเดี๋ยวจัดมาซิ
ฮะ ของหวานเนี่ยจะเป็นไอศครีมที่ผมอยาก
ค่ะ
present ก็คือเป็นตัวเครื่องเนี่ยสั่งตรงมาจากอิตาลีเลย
อ่า โอ้โหเพราะฉะนั้นต้องชิมละ
ไหน present หน่อยซิว่ามีรสชาติอะไรบ้างครับ
มีอะไรบ้างคะ
ไอศครีมร้านเราก็จะมีมะพร้าวครับผมดาร์กช็อกโกแลตแล้วก็ชาอูด้งครับ
วันนี้
สำหรับวันนี้ครับผม
ขอจีนๆนิดนึงชาอูหลงแล้วกันค่ะ
อ่า ได้เลยน้องมา
นี่ดูท่า
นี่
<laughs> ถ้าเธอต้อง เรียกแบบว่าคนเสิร์ฟงี้บ่อยๆนี่ฉันน่าสงสารเขานะ
คืออยากให้แบบ
คุณค่ะ
น้องๆมันรู้สึกแบบว่าเราเป็นกันเองไง
อ๋อโอเคเฮ้ยเฮ้ยมาเลย
ใช่ไหมถ้าสมมติแบบว่าเออเฮ้ยมาเร็ว
ฉันชิมก่อนนะ
ได้เลย
จริงๆชามันขมนะแต่อันนี้มันอร่อยมากอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
ดีใจมากเลย
มันมีความหอมเหมือนชาใส่นมใช่ป่ะอร่อยมากต้องบอกว่าอาหารของที่นี่เนี่ยรสชาติแล้วก็หน้าตาเนี่ยหลากหลายมากๆถามเส้นทางมาดีกว่าว่าจะมา
อืม อืม
Ying Yang ยังไงได้บ้าง
เส้นทางง่ายมากครับว่าคือร้านเราเนี่ยอยู่ชั้นหนึ่งห้างเซ็นนะครับ
ค่ะ
at Central World
สามารถมาได้ทุกวัน
ครับผม
นะคะเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่10 โมงถึง 4ทุ่มครับ
โอเคนะคะอันนี้ก็คือร้าน
อืม
Ying Yang ที่วุ้นแนะนำในวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาร์ตมากๆทางรายการก็มีผลิตภัณฑ์โรซ่าคุณค่าจากธรรมชาติมามอบให้อาร์ตด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ โอ้ขอบคุณครับ
หมดเวลาแล้วนะคะกับ108 Living 108 สไตล์ที่เป็นคุณค่ะเห็นวุ้นชิมอาหารไปแล้วนะคะถ้าอยากให้วุ้นไปร้านอาหารที่ไหนเจ๋งๆหรือว่าอร่อยๆอีกก็แนะนำมาได้นะคะที่ 108living@gmail.com ค่ะและกลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลาเดิมแบบนี้นะคะวันนี้วุ้นไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ